สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ๊ก็มาชวนทุกคนนะคะทำโดนัทนมสดนะคะ เป็นของทานเล่นนะคะ ช่วงกักตัวแบบนี้นะคะ ก็ลองทำดูได้นะคะ วิธีทำและส่วนผสมง่ายมากๆนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของปุ๊ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็พยายามนวดแป้งให้นานนิดนึงนะคะ จนแบบแป้งที่เรานวดเสร็จเนี่ย เมื่อเรานำมาขึงนะคะ ก็คือจะสามารถยืดเป็นแผ่นได้ดีนะคะ อันนี้ถือว่าแบบทำให้โดนัทของเรานะคะ จะนุ่มมากนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าหลังจากที่ทอดแล้วอยากให้แบบตัวโดนัทมันขึ้นฟูสวย แล้วก็มีผิวที่เรียบนะคะ เหมือนในวิดีโอเนี่ย ตอนที่เราคลึงแป้งเป็นวงกลมนะคะ ก่อนที่จะพักแป้งเนี่ย พยายามใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า เวลาเราคลึงตัวแป้งได้ดีแล้วนะคะ ทีนี้นะตอนที่เราทอดออกมาค่ะ หน้ามันก็จะไม่ขรุขระนะคะ มันก็จะสวยทั้งด้าน ด้านหน้าแล้วก็ด้านด้านในนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ช่วงที่ตัดแป้งแบ่งเป็นวงกลมนะคะ พอดีกดวิดีโอแล้วมัน มันหายนะคะ ก็เลยไม่มีแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ ก็เพื่อนๆลองพยายามตัดแบ่งให้ได้ชิ้นหนึ่ง ห้าสิบ กรัมนะคะ โดยประมาณเนาะ และทีนี้เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ให้พยายามใช้เวลาในการคลึงแป้งให้ดีนะคะ ให้ผิวหน้าของตัวโดนัทของเรานะคะ เป็นผิวเรียบนะคะ เพื่อที่จะเดี๋ยวเวลาทอดออกมาจะได้ออกมาสวยงามนะคะ พยายามเก็บรายละเอียดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในนะคะ น้ำมันจะต้องประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าร้อนกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวตัวขนมของเราจะไหม้เร็วนะคะ ก็คือว่าให้เราสังเกตนะคะ ตัวเทสของเราก็คือให้น้ำมันมันขึ้นฟองแค่เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถหยอดตัวแป้งโดนัทลงไปได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสีของโดนัทนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ก็สามารถที่จะทอดแค่เหลืองบางๆนะคะ หรือว่าอาจจะสีน้ำตาลเข้มนิดนึงอย่างในคลิปก็จะทอดนานหน่อยนะคะ สีก็จะเข้มนิดนึงนะคะ ตอนที่เพื่อนๆกลับด้านนะคะ ต้องแนะนำว่าให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวแป้งที่ยังไม่โดนทอดเนี่ย มันจะนิ่มมากๆนะคะ ถ้าเราเอาตะเกียบหรือว่าเอาขอบของตะหลิวไปโดนนะคะ มันก็จะทำให้เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ ช่วงตอนทอดตรงนี้นะคะ และหลังจากกลับด้านแล้วนะคะ ก็ทอดอีกแป๊บเดียวนะคะ มันก็จะได้สีสันที่สวยงามค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะทำตัวโดนัทนะคะได้ประมาณ สิบ ลูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะได้เยอะกว่านี้นะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็นประมาณ สี่สิบ กรัม หรือว่า สามสิบห้า กรัมก็ได้นะคะ ลองดูเนาะ ก็ไซส์น่าจะไม่ต่างกันมากนะคะ ทีนี้โดนัทนะคะ ปกติแล้วเราทำเสร็จเนี่ยก็ควรที่จะทานให้หมดภายในวันนั้นนะคะ มันก็จะยังคงรสชาติแล้วก็ความอร่อยไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเก็บข้ามวันนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้ตัวโดนัทของเรานะคะ อยู่ได้นานขึ้นและยังคงรสชาติความนุ่มเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยก็จะแข็งกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ